I'm begging, begging you.
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RACHAN ผู้ชนะ10ทิศนะครับวันนี้อยู่ในเว็บ 388 Go นั่นเอง วันนี้ก็มาเจอกันสำหรับกำไรรายวันรอบแรกนะครับเวลาตอนนี้ 14:44 นาทีก็ถือว่าเป็นเวลาที่สวยเลยนะเลขสวยๆเลยนะครับ สำหรับทุนเนี่ย 2,000 นะครับวันนี้ลองมาปั้นแบบสบายๆดูกันบ้างนะ แล้วก็วันนี้วันศุกร์ด้วยนะอย่าลืมนะครับวันศุกร์สุดหรรษานะก็เพื่อนๆจะได้พักผ่อนแล้วนะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ก็แสดงความยินดีด้วย หลังจากที่หนักหน่วงกับงานมาทั้งอาทิตย์นะครับ ก็จะได้พักผ่อนกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าวันนี้เราจะพอเก็บกำไรเนี่ยออกไปได้บ้างหรือเปล่า เพราะว่าห้องเนี่ยที่เลือกเข้ามาก็ถือว่าเป็นห้องที่ มีจังหวะสวยนะ มีการล่าปิงปองเข้าลายเบิ้ลแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นต้นเกมที่กำลังดีน่าเล่น เดี๋ยวผมจะลองเล่นปิงปองแล้วกันมา เราจะไปในส่วนของน้ำเงินแล้วกัน จิ้มลงไม่ติด บางทีมันก็แบบดีเลย์นะหน่วงๆไงไม่รู้ โอเค มาลุ้นมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง 3กับแจ็คมา เฮ้ยคู่มา อุ้ย9โกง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 โอ้โห ไม่โกงนะครับเสียดาย เกือบจะได้โบนัสแล้วนะครับโอ้โหเปิดมาเกือบจะเป็นไม้ที่แบบ super perfect เลยนะแต่ว่าเรายังได้คู่อยู่แหละแต่เสียดายนะถ้าเกิดว่ามันเป็นโกงเนี่ยเราจะได้กินเต็มทั้งโบนัสแล้วก็คู่เลย โอ้โหจังหวะหลุดลอยนะครับเสียดาย แต่ว่าถือว่าเปิดมาดีนะฮะเปิดออกตัวมาดีมากเลย ไปกันต่อนะ เป็นสัญญาณที่ดีมากนะครับ โอ้โหเสียดายจริงๆนานๆจะได้เจอจังหวะอะไรแบบนี้นะครับคู่มาด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดี ลุยกันต่อ เปิดมา เท่าไหร่อ่ะ4กับ9หน้าสวยโอ้โหโอ้โหโอเค เห็นแล้วนะครับเอาได้คู่อีกแล้วนะครับรอบนี้โอ้โหเปิดมาดีมากเลย เปิดมาได้คู่2ไม้ติดนะครับรอบแรกแจ็ครอบนี้4นะครับเขามา8เรามา9ดิเหนือ8ยังมี9นะอย่าลืมมาเอาสิครับมา โอ้โหกระชุ่มกระชวยเลย มันเปิดมาสวยจริงๆนะวันนี้ลุยต่อ เป็นการเล่นที่เปิดตัวมาแบบอลังการมากเลยคู่2ไม้ติด โอเคสถิติตอนนี้ถือว่าไม่ได้แย่นะ ความ balance ถามว่าโอเคไหมโอเคนะครับ แดง13น้ำเงิน8แล้วก็มีเสมอ3ห้องนี้นะ อ่ะมาลุ้นมาดูกันต่อไม้ที่3เรายังไง อุ้ย7สวย โอ้โหเสมอ เสียดายเลยนะครับออกเสมอนะไม้นี้ไม่เป็นไรก็ ถือว่ายังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ ได้ในส่วนของเสมออยู่คิดในแง่ดีก็คืออย่างน้อยๆเรายังบวกอยู่นะ ไม่ติดลบก็โอเคแหละ ดีเขาไม่ป๊อก8ป๊อก9ใส่เราเนี่ย ไปกันต่อนะครับมาเราก็จะไปในส่วนของปิงปองเหมือนเดิมแล้วกัน ถ้าดูตามลายแล้วผมว่า เราเล่นตามลักษณะลายเดิมเนี่ยไปก่อนน่าจะง่าย <coughs> อ่ะอันนี้ผมเอากำไรอัดนะ เราจะลองมาปั้นดู ตอนนี้เปลี่ยนนะครับกำลังจะเปลี่ยน dealer แล้ว2โอ้โหก้าวหลังนะครับโดนเลยไม้นี้ สรุปว่าโดนเลย โอเคครับไม่เป็นไร <coughs> เสียดายนะครับแต่ว่ามันตัดในจังหวะในไม้ที่5ไม้ที่6ปิงปองลากมาทั้งหมดกี่ไม้เอ้ยไม่ใช่ดิลากมา4ไม้ ตัดในไม้ที่5นะครับ ก็ถือว่าลากยาวนะ ตอนนี้เปลี่ยนน้องหมวยก่อน มาลุ้นมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคนนี้ หน้าตาดึงดูดมากนะ <laughs> เอ้ย เฮ้ย โหผมไม่ได้ฝาดใช่ปะเนี่ยคนไทยเหรอ เฮ้ยตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยเจอเลยนะจริงๆนะ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยเจอนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลย โอ้โหรู้สึกตื่นตาตื่นใจ ใช่ป่ะใช่ดิ คนบ้านเดียวกัน <laughs> เอาสิครับมา โอ้โห น้ำตาแทบไหลนะครับตั้งแต่เล่นมาไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้ ไม่เคยเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกโอ้โห ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะมีโมเมนต์เดียวกับผมนี่แหละ หรือว่าใครอาจจะเจอก่อนหน้าผมนี่ก็ มาพูดคุยกันได้นะ แต่ว่าสำหรับผมคือว้าวมากนะเพราะผมไม่เคยเจอ เอ้าคนบ้านเดียวกันซะแล้วต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้โอ้โห โอ้โห แหม เราก็ตามเลยนะบอกว่าแดงอ่ะโอเคไม่เป็นไร เล่นผมซะแล้วนะครับไม้แรก โอ้โหแต่ว่าตื่นตาตื่นใจจริงๆไม่เคยเจอ ตั้งแต่ฟังมาไม่เคยรู้เรื่องนะครับรอบนี้จะเป็นรอบแรกเลย น้ำตาแทบไหล โอเคไปกันต่อนะครับไปกันต่อมา สู้แบบเอามันเลยแล้วกันมาผมเปิดจอยนะ คลิปนี้ก็ อยากให้ดูเพื่อความบันเทิงไปเลยคือผมจะเล่นแบบเอาสนุกเลยนะ รอดก็รอดไม่รอดก็แล้วไป โอ้โหโดนหมวยตกซะแล้วมา โอ้โหดึงดูดมากมาโอ้โหมาถึงเอายังไง3อุ้ยมาเอา โอเค ยังเยอะ โอ้ต้องบอกว่ายังได้อยู่ด้วยกันนะครับโอ้โหดีใจ ถือว่ายังได้อยู่ด้วยกันนะครับเกือบไปแล้วเกือบได้เลิกแล้ว ตอนนี้กลับมาได้นะครับกลับมาได้พร้อมกำไรหรือเปล่ากำไร300ไปกันต่อโอ้โหน่ารัก น่ารักเลย อยู่ยาวแล้วล่ะอ่ะมาแต่ว่าจะให้เราเป็นกำไรหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่จะสู้ให้ถึงที่สุดแน่ๆห้องนี้มา นานๆจะเจอ คนบ้านเดียวกัน <laughs> อ่ะต้องลองแล้วแหละ โอ้โหจริงๆนะผมเล่นมาเนี่ยไม่รู้ว่านานขนาดไหนอ่ะแต่ไม่เคยเจอ ผมเชื่อว่าไม่เคยเจอถ้าเป็นในส่วนของ SE เนี่ยยิ่งแล้วส่วนมากจะไม่มีแน่นอนเพราะส่วนมากจะเป็นต่างชาติล้วนๆเลยนะโอ้โหถือว่าแบบ เซอร์ไพรส์มากเลยครับ ที่ได้ฟังแบบภาษาเดียวกันรู้เรื่องเนี่ยโอ้โหตื่นตาตื่นใจเลย6อ่ะ โอ้โห รอดตัวนะครับรอดตัวไปขนาดเสียงแบบเสียงพูดยังน่ารักเลย <laughs> โอ้โหตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะ มีใครเล่นห้องนี้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาทักทายกันหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะไม่เอาโลโก้บังนะผมจะเอาโลโก้ออกนะคลิปนี้ ผมจะเอาแบบขยับให้เห็นเลยแค่คลิปนี้นะ มีความเสี่ยง อ่ะ ขออัดหน่อยแล้วกันมา ผมมีความรู้สึกว่าไม้เนี่ย แต่คือเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยฟังนะพูดถึงว่า ต่อให้น้องจะพูดยังไงผมก็คงจะไม่ฟัง <laughs> ดูจากลักษณะเปิดตัวมาโอ้โหโดนไปหนึ่งไม้นะครับ บอกไม่แม่นเลย รอบนี้เราจะไปของเรานะฮะ อาจจะตรงใจอาจจะใจตรงกันก็ได้2เขามา6โอ้โหเอาอีกแล้ว โอ้โหโดนนะครับไม้นี้ เป็นเรื่องอีกแล้ว ไม่มานะครับสรุปว่าโดนเอาแล้ว ตอนนี้มันล่าลงมาเป็น2นะครับ คือถ้ามองตามลายเนี่ยแน่นอนว่าโอกาสอิงไม้เนี่ยมี แล้วโอกาสมีแบบสูงมากด้วยนะ อ่ะผมลองแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็คลิปนี้ให้ดูเพื่อความบันเทิงเลยปล่อย enjoy เลยนะครับเล่นเอามันเลยแหละอ่ะ นานๆผมจะเล่นแบบนี้ให้ดูนะเล่นแบบอัดแบบ ไม่สนอะไรเลยนะวันนี้เอาแบบอ่ะ ถูกใจมากถูกใจหมวย <laughs> วันนี้สู้แบบหลังชนฝาเลยแล้วกัน ทำให้ผมกำไรผมก็ต้องแบบว่ายอมออกไปด้วยกัน เหลือ0นะวันนี้เอาอย่างนั้นเลย7จะยอมให้แค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับ โอเคอ่ะยังถือว่ากลับมาได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าผมจะชนะได้หรือเปล่าห้องนี้ ต้องเจอผมนี่แหละมา โอ้โห น้ำตาแทบไหลนะครับฟังรู้เรื่องเป็นครั้งแรกที่ฟังรู้เรื่องเลย <laughs> โอ้โห มา สำหรับไม้นี่ผมลุ้นตัดนะ โอ้โหน้ำเสียงสะกดมาก น้ำเสียงนี่คือสะกดวิญญาณมากเลย สะกดแบบ ตกหลุมเลยนะฮะดอกนี้ตกหลุมเลย <laughs> โอ้โหอ่ะมา เท่าไหร่ เค 1เอ้าดิมา9โอ้โหไม่9นะครับสรุปว่าได้แหละแต่ว่า เสียดาย เราไม่ได้โบนัสเสียดายนะครับเราน่าจะได้โบนัสด้วยนะ แต่ว่าได้แค่หัวเรือนะครับ ก็ถือว่าตัดจริงๆคือตอนนี้ลักษณะลายตัดมาแล้วนะครับโอกาสที่จะเข้าลายปิงปองใหม่นะผมว่ามี วันนี้ผมจะสู้แบบไม่ถึงที่สุดเลย เอามันเลยนะ ใส่แบบไม่ยั้งมือแน่วันนี้ ปล่อยจอยแล้วนะครับ ถ้าผมลบเต็มที่ผมก็ลบแค่ 2,000 นี่แหละไม่เป็นไร ก็คิดว่านานๆมาเล่นอะไรแบบนี้ให้ดูนะผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆเนี่ยขอเข้ามาบ่อยบอกว่าอยากเห็นผมเล่นแบบ อัดหน่อยอะไรเงี้ยแบบเหมือนเอา feeling อะไรนานๆทำให้ดูหน่อยอะไรได้วันนี้ถือว่าเจอจังหวะที่ดีนะ มันมีแรงกับเพื่อมยังไงไม่รู้นะพอเจอหมวย คนนี้นะครับ โอเคยังได้อยู่นะครับยังถือว่ามานะ นี่ตบมือด้วยโอเค ตอนนี้กำไรเราขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 1,800 เดี๋ยวหลงกลไม่ได้เดี๋ยวหลงกล เสน่ห์ไม่ได้เราต้องอยู่ในเกมของเรา ไม่ได้ไม่ได้โห เดี๋ยวติดกับดักนะ โอ้โหต้องอุดหูไว้แล้วฟังเสียงมากไม่ดีเนี่ย เดี๋ยวคอยตามนะครับเดี๋ยวเชียร์ให้ลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามนี่เรียบร้อยเลยนะ อันตรายจริงๆนะ สวยอันตรายนะครับมา เท่าไหร่10กับ K เขาไม่มีแต้ม เรามา7สวยกง โอ้โหดูดิไปดึงกับ8มาดูดิ ตัวดึงก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะ โอเคไม่เป็นไรให้อภัยให้อภัย โกรธไม่ลงเนี่ย <laughs> โอ้โหน้ำเสียงที่คุ้นเคยด้วยไปกันต่อ ขออัดนะครับไม้นี้มา ผมก็มีความมั่นใจในทางของผมเหมือนกันว่าไม้เนี่ย player มา หลอกผมไม่ได้หรอก มา เพลินจริงๆเลย ฟังเพลินมากเลย เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตื่นเต้นนะเพราะเราไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อนนะครับสำหรับ เสียงที่เราฟังแล้วรู้เรื่อง <laughs> โอ้โหดีใจวิ8เหรอโอเค โอเคครับเห็นแล้วนะครับเห็นตั้งแต่เปิดมาแต่ไกลเลยนะ สรุปว่าไม้นี้นะครับกินของเรานะครับกินเต็ม ตอนนี้สรุปว่าอิงจริงด้วยนะครับถือว่าเซนส์ผม ไม่ได้ผิดพลาดนะไม้นี้ถือว่ามาถูกต้อง ตอนนี้กำไรขึ้นมารัวๆเลย กำไรประมาณ 3,500ผมยังไม่หยุดด้วยผมจะไปต่อ ผมจะขอไหลต่อมาลุ้นตัด อย่างที่บอกนะครับจะเอาให้ถึงที่สุดเลยวันนี้เอาแบบเอาให้มันรู้แบบ จะจ้างไปเลย แบบแจ่มแจ้งนะ <laughs> โอ้โห มาดูกันนะเพราะว่าน้องบอกว่าไม้นี้คาดว่าจะเป็น banker จะเป็นจริงๆหรือเปล่า คู่มา3โอ้โหนี่ไง เป็นไงอ่ะ โดนไปดิ โดนต้มอีกแล้วดีว่าได้มีคู่ช่วยไว้นะครับไม่น่าเลย ต้องอุดหูไว้แล้วแหละดูแล้ว ฟังไม่ได้เลยอันตรายมาก โดนอีกแล้ว โอ้โหไม่เป็นไร เราต้องห้ามฟังนะครับเขาพูดอะไรห้ามฟัง เราดูแล้วก็ฟังแบบแต่ว่าต้องอยู่ในแผนของเราอยู่ในเกมของเรานะจะมาคอยตามไม่ได้นะ เราลงทะเลเลยนะ โอ้อันตรายจริงๆนะครับต้องระวังนะ เราจะมาคอยตามแบบ ไม่ได้เลย เป็นเสียงที่ ชักจูงเราไปได้สบายเลยเนี่ย <laughs> มาลุ้นมาดูนะครับจังหวะนี้จะตัดหรือเปล่า5กับคิงมา1สวย กลับมาได้โอเค ถือว่าใจตรงกัน <laughs> สรุปว่าไม้ที่มานะครับ ก็มีเหตุผล บวกไม้เว้นไม้ แน่นอนเราทบได้นะครับไป ลุยต่อลุยต่อ ต้องอย่าไปเคิร์ม คอยตามมากนะครับเราต้องอยู่ในเกมของเรา มาผมจะอัดให้ดู บอกอย่างที่บอกนะว่าวันนี้ผมเอาแบบเอาเต็มระบบนะคือ เล่นแบบให้เห็นจะๆเลยแหละว่าวันนี้เอามันนะเอาแบบปล่อยจอยแล้วนะครับ enjoy อยากให้ดูเพื่อความมันเลยวันนี้ ไม่ฟังเราจะต้องไม่ฟังอะไรมาก เราต้องลุ้นของเราเท่านั้นมา10กับ10 1โอ้โหไม่มีแต้มเอาแล้วเป็นเรื่องไหมเนี่ย6โอ้ยเอาสิครับมา จังหวะนี้มานะครับเป็นของเราเอาสิเอาจนได้นะครับสรุปว่ากลับมาได้นะครับ ลากลงจริงเป็นลายเทียบนะเห็นปะ ก็ถือว่าจังหวะตอนเนี้ยคือถ้าเราสังเกตแกเนี่ยคือน้ำเงินลาก4ใช่ปะพอมันตัดเนี่ยให้คิดไปเลยว่าโอกาสที่มันจะเป็นลายเทียบมันจะมี นะผมก็จะตามลายเดิมนะคือลายเทียบนะครับ ซึ่งทิกเนี่ยเราเล่นมาโดยตลอดอยู่แล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกใหม่อะไร แต่แค่จังหวะเนี่ยมันต้องลงตัวด้วยนะ ถ้าจังหวะไม่ลงตัวเนี่ยก็ อาจจะยากหน่อยแหละมาลุ้นมาดูนะครับ โอ้โหแต่ว่าเพลินจริงๆเลยห้องนี้นะฮะนานๆจะได้เจอเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลย มา คิวกับ10 4 3โอ้เข้ามาเป็น5เราต้องเพิ่มนะ โอ้โหเต็มคาราเบล <laughs> เรียบร้อยเลยนะฮะไม้โดนโอ้โห ไม่เป็นไรดีว่าเราก็ไม่ได้แบบ ตะบี้ตะบันหรือว่าลงเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือหาจังหวะแล้วผมจะปิดจ็อบละถือว่าเราเดินทางมาได้ไกลมากนะ เพราะว่าเผลอแป๊บเดียวตอนนี้กำไรผม 5,000 อะ เครื่องติดไงเครื่องติดแล้วแบบ เล่นเอาสนุกเลยวันนี้ แล้วมาเจอแบบห้องที่เราถูกใจด้วยโอ้โห เซอร์ไพรส์มากวันนี้ โอ้โห สู้เขา รู้สึกฟังเพลินมากเลยนะครับ ฟังแบบสบายมากเลย ฮะ เราโดนมนต์สะกดซะแล้ว5กับ7นะครับมา โอ้โหโดนนะครับไม้นี้ไม่น่าเลยไม้ไหนคือไม้ไหนออกตัวตลอดเนี่ยออกตัวชมเนี่ยเอาละโดนละ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็สรุปว่าตอนนี้มันเป็นลายเบิ้ลเดี๋ยวผมจะอาจจะอัดอีกสักไม้นะไม้สุดท้ายแล้วก็อาจจะแบบ หาจังหวะแล้วถ้ามันมาเนี่ย อาจจะได้แบบปิดจ็อบเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราตอนแรกเราขึ้นไปสูงนะแต่ด้วยความที่เราไม่ได้พอไง เราเลือกที่จะแบบสนุกเอามันเอาอะไรเงี้ยสุดท้ายตอนนี้มันตกลงมาแล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต้องห้ามฟังฮะห้ามหลงกลนะเราต้อง <laughs> ตั้งเป้าหมายแล้วก็ มุ่งเน้นไปที่ จุดประสงค์ของเราคือกำไรของเรา เราจะไม่แบบว่าออกนอกลู่นอกทางนะโอ้วันนี้เสียอาการมากเลย นานๆจะเสียอาการนะเนี่ย วันนี้เสียอาการมาก เล่นแบบไปแทบไม่เป็นเลย7สวยโอเค โอเค โอเคครับตอนนี้กลับมาได้ เดี๋ยวรอดูก่อน โอ้นี่เล่นนานมากตอนนี้ขึ้นมาเป็นกำไรประมาณ 6,000 อีกนิดนึงไหมผมอยากได้เลข9อ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นเลขที่สวยนะ โอ้วันนี้เสียอาการมากเลยเขินเลย วันนี้เป็นวันที่เสียอาการสุดๆนะครับนานๆนะ คือไม่ใช่นานๆนี่ผมเล่นมานานมากกับผมไม่เคยเจอโมเมนต์แบบนี้นะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะเอ๊ะเหมือนผมนี่แหละผมเชื่อเถอะว่า เฮ้ย ใช่หรือเปล่าอะไร <laughs> วันนี้ มาลุ้นกันนะครับเราจะปิดจ็อบได้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก็ยังไงก็กำไรมันเยอะอยู่แล้วอะ วันนี้เอามันเลย สวยโก้ง โอเค จบเลย จบเลยนะครับพอแล้ว พอแล้วนะครับถือว่ามีดวงสมพงษ์กันนะเนี่ย ถือว่าดวงเราสมพงษ์กันนะครับสมพงษ์ พูดก็ยังแบบติดติดขัดขัดเลยนะ โอ้เสียอาการมากเลยตอนนี้ขึ้นมา 9,000 กำไรเราอยู่ที่ประมาณ 7,000พอเราเข้ามาที่ 2,000กำไร 7,000 โอ้ถ้ามาขนาดนี้ผมจัดให้อยู่แล้วนะครับ กิจกรรมมา2รางวัลพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ พิมพ์อะไรก็ได้จริงๆ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้แล้วกันนะ ส่วนกิจกรรมเก่าผมไปไล่เคลียร์ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงไม่มีอะไรติดค้างนะตอนนี้ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าวันนี้มันดีต่อใจ เหมือนมีอะไรมาฮิวใจนะครับ แล้วก็บวกกับจังหวะนะครับเหมาะเจาะมาก โอ้รู้สึก happy จริงๆนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในที่อาจจะเป็น challenge นะครับยังไงก็ต้องเจอกันในคลิปต่อไปครับผม